มาแล้วค่ะ คอนโดห้องสวยย่านรามคำแหง ที่เหมาะกับลูกคุณหนู ที่เดินทางง่าย ใกล้ทั้งแอร์พอร์ตลิงก์รามคำแหง และ MRT สายสีส้ม และคุณหนูไม่ต้องกังวลเรื่องแหล่งช้อปปิ้ง เพราะที่นี่ใกล้เดอะมอลล์บางกะปิเพียง 1.6 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเพียง 4 นาที ห้องนี้มาในขนาด 30 ตารางเมตร คุณหนูอยู่แล้วไม่อึดอัดแน่นอน ประโยชน์ใช้สอยเยอะ เนื่องจากแบ่งกั้นโซนชัดเจน ทั้งโซนห้องนอนและโซนนั่งเล่น ห้องนี้พร้อมอยู่เฟอร์นิเจอร์ครบ เหลือแค่คุณหนูลากกระเป๋าเข้ามาได้เลยค่ะ ที่สำคัญคือผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 บาท จะคุณหนูหรือคุณนายก็เป็นเจ้าของได้สบายๆ และยิ่งไปกว่านั้น ที่นี่ยังมีฟิตเนสและสระว่ายน้ำให้คุณหนูได้ออกกำลังกาย ส่วนความปลอดภัยหายกังวล ด้วยระบบคีย์การ์ดและรปภ 24 ชั่วโมง RareCondo ยินดีให้บริการคุณหนูและคุณนายทุกท่าน ตั้งแต่วันพาดูห้องยันวันโอน ให้ชีวาทัยรามคำแหงเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณ แล้วทักมานะคะ
ก็ไม่รู้ว่าเธอจะให้ไหม You made this whole wide world หยุดประมาณว่า